ดีครับผม ผมผมเล่นทะเลผมผมเล่นบิน ลันตังมันทพานน้อยแล้วครับ
ชื่อเล่นชื่ออะไร
ที่เล่นที่น้องโฟครับ
ชื่อจริงครับ
ที่จริงเนี่ย เด็กเด็กชายบล็อกคินบัวบานครับ
มองกล้องด้วยครับ มองกล้องด้วยครับ อ่า
สนุกไหมครับ
ชวนนักท่องเที่ยวมาเที่ยวได้ไงครับ
อื
มาเล่นที่นี่ได้เลยครับ
ม
สนุกมาก
อ่า สวยไหมครับ ทะเลที่นี่สวยไหมครับ
สวยครับ
อ่าที่นี่ทะเลบางสะพานน้อยจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ
โอเคครับ
นี่ฮะ บรรยากาศทะเลนะฮะ สงบครับ ทะเลสงบแล้วก็ทะเลสะอาดนะครับ ผมสังเกตจากชายหาดนะฮะนี่นะครับ ถ้าสังเกตดีนะครับ ชายหาดจะค่อนข้างที่จะนี่ฮะ สวยงามมากนะครับผม เหมาะมากๆสำหรับ ใครสนใจเกมกีฬาฟุตบอลชายหาดเยี่ยมมากนะฮะหรือกีฬาอะไรต่างๆนะครับ เนี่ยฮะบรรยากาศดีครับ จะตั้งแคมป์นั่งทานเบาๆกันหรืออย่างไรนะครับ อากาศชิลๆยามเย็นนะครับนะฮะสังเกตดีนะครับผม สถานที่แนะนำนะครับ ผมแนะนำนะครับ หาดต้นสนอำเภอบางสะพานน้อยจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับผมนะฮะ
อ๋อ
หาดสวยน้ำใสนะฮะ บรรยากาศดีลมเย็นนะครับ
บ้าน
จับเบาๆ
นะลมพัดเย็นมากๆครับ ไม่มีเหนียวเหนอะหนะแน่นอนครับ การันตีนะฮะ
เอาใส่เร็ว
แนะนำสำหรับนักท่องเที่ยวนะครับ เป็นอีกที่หนึ่งนะครับ
เอาไปเอาใส่เร็ว
ที่น่าสนใจนะครับ อ่าครบครับบ๊ายบายด้วยครับ